สวัสดีค่ะ คลิปนี้กี้พามาอัปเดตพายุลูกที่ 3 แห่งปี 2564 ว่าจะมีผลต่อประเทศไทยหรือไม่นะคะ จากการคาดการณ์ของฟากฝั่งยุโรปหรือโมเดล ECMWF คาดการไว้ว่าจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน และหากพัฒนาตัวได้ดีก็จะกลายเป็นพายุค่ะ และมีแนวโน้มว่าจะมีการทวีกำลังแรงขึ้น กลายเป็นพายุไซโคลน ทิศทางของพายุหากพัฒนากลายเป็นพายุไซโคลนอย่างที่คาดการไว้ จะเคลื่อนตัวขึ้นไปทางประเทศเมียนมาค่ะ มาดูในส่วนของโมเดล GFS คาดการว่าจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก และมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับโซนร้อน เมื่อเป็นโซนร้อนแล้วก็จะมีชื่อเรียกสำหรับพายุนะคะ และเคลื่อนตัวมาทางประเทศฟิลิปปินส์ การก่อตัวของพายุทั้งสองนี้ส่งผลอย่างไรต่อประเทศไทย ส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้น โดยจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยทำให้คลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้า ต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมค่ะ ส่งผลให้บ้านเราหรือประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ หากเกิดพายุสองลูกนี้ก่อตัวจริงๆ ก็เตรียมตัวระวังเรื่องเกี่ยวกับฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากนะคะ ติดตาม Tida Channel ไว้เลย กี้แม่พาจะหยิบข้อมูลข่าวสารมารายงานมาแจ้งให้ทราบ ในช่วงปลายสัปดาห์ของเดือนพฤษภาคม 64 นี้ฝนจะเพิ่มขึ้นหรือไม่ และจะมีพายุเกิดขึ้น2ลูกอย่างที่พูดถึงไปหรือเปล่า ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย